Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ สี่สิบห้า ปราบทั้งห้า ยายเฒ่าหยางปรมาจารย์ด้านพลังปราณอีกคนหนึ่งได้เริ่มโจมตีหยางฉี เธอเคยใช้การบ่มเพาะพลังปราณห้วงลึกซึ่งอนุญาตให้เธอหลอมรวมพลังปราณที่แท้จริงของเธอเข้ากับพื้นดินจากนั้นให้รูปร่างเช่นหนามแหลม ซึ่งสามารถฆ่าศัตรูได้ก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่าอะไรกระทบพวกเขา น่าเสียดายสำหรับเธอความรู้สึกของหยางฉีนั้นรุนแรงเกินไป เขาสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของพลังปราณที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาและกระทืบแท่งไม้ออกจากการดำรงอยู่พร้อมผลักพลังปราณที่แท้จริงกลับไปยังแหล่งที่มาในการโจมตีแบบฟันเฟือง เมื่อสามเดือนก่อนเขาสามารถสังหารหัวหน้าผู้อาวุโสทั้งหมดจากตระกูลเฉินรวมทั้งปีศาจร้อยแขนเฉินเทียนเซียงแล้วตอนนี้เขาจะเป็นอย่างไรในอีกสามเดือนต่อมา ตลอดสามเดือนนั้นเขาได้จดจ่ออยู่กับการฝึกฝนอย่างสุดใจความเข้าใจในพลังปราณของเขาอยู่ที่จุดสูงสุดและความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารทลายขุมนรกก็ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบแล้วเขาแข็งแกร่งมากจนแม้แต่ปีศาจร้อยตัวก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ ท่าง่ายๆของเขาเพียงครั้งเดียวได้เอาชนะยายเฒ่าหยางได้อย่างสมบูรณ์และแม้กระทั่งทำให้เธอบาดเจ็บ หลังจากกระอักเลือดออกมาเธอเอามือแตะหน้าอกราวกับว่าหัวใจของเธอจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ทำไมต้องลอบโจมตีท่านยายหยาง หยางฉีกล่าวน้ำเสียงของเขาเจือด้วยความโกรธ ข้าไม่ได้ฆ่าหยางซื่อและคนอื่นๆ ข้าไม่ได้ทำให้ใครพิการข้าแค่ขอให้พวกเขาสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อหัวหน้าตระกูลเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้ตระกูลของเราจำเป็นต้องมีกลยุทธ์ที่โหดเหี้ยมเช่นนี้จากเจ้าจริงๆหรือ หยางฉีไม่ได้ใส่ใจเลยที่จะสุภาพ ท้ายที่สุดการโจมตีของยายเฒ่าหยางนั้นไร้ความปราณีหากไม่ใช่เพราะพลังป้องกันอันทรงพลังของหยางฉีเขาคงถูกฆ่าตายอย่างแน่นอน จากนั้นจะเห็นได้ว่ายายเฒ่าหยางที่ตายไปแล้วกำลังฆ่าเขาอย่างไร และไม่มีทางที่หยางฉีจะสุภาพกับคนที่ต้องการให้เขาตายแม้ว่าบุคคลนั้นจะเป็นสมาชิกอาวุโสของตระกูลก็ตามณจุดนี้หยางโจกงก้าวไปข้างหน้าหยางฉีจ้องมองไปที่เขาเขาพูดเจ้าคิดว่าเจ้าจะทำอะไรงั้นเหรอหยางฉีอย่าบอกนะว่าเจ้าคิดจะฆ่ายายเฒ่าหยาง ไม่ข้าจะไม่ฆ่าเธอหยางฉีตอบอย่างเย็นชาแต่ข้าสามารถบอกเจ้าได้ถ้าข้าพบว่ามีคนอื่นแอบแฝงเจตนาร้ายข้าจะหมดความอดทนข้าไม่ต้องการที่จะทำอะไรเพื่อทำร้ายกลุ่มข้าต้องการนำเรากลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์พ่อได้กลายเป็นเจ้าแห่งพลังปราณแล้วและเป็นหัวหน้าตระกูลด้วยผิดตรงไหนที่ขอให้ทุกคนทำตามคำสั่งของเขา จบเจ้าต้องการอะไรหยางฉีหยางซิงจือกล่าวกฎของที่นี่คืออะไร เมื่อถึงจุดนี้หยางซิงจือที่ชาญฉลาดสามารถสัมผัสได้ว่าหยางฉีไม่ได้ถูกครอบงำจริงๆหากเป็นเช่นนั้นเมื่อพิจารณาถึงระดับของฐานการบ่มเพาะของเขาแล้วเขาอาจจะทำให้พิการหรือฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นได้เขาจับคนสองสามคนแทนและเขาได้ต่อสู้ด้วยความเหมาะสมและยับยั้งชั่งใจ ง่ายมากหยางฉีกล่าวด้วยความเด็ดเดี่ยวที่สามารถตัดตะปูและสับเหล็กได้ตระกูลของเราต้องสามัคคีกันโดยมีพ่อเป็นหัวใจหยางซูหยางซื่อและหยางเจิ้นทุกคนต้องแสดงความจงรักภักดีต่อเขาและสาบานต่อผลดังกล่าวต่อหน้าศาลของตระกูล ต่อจากนี้ไปพวกเขาจะต้องมุ่งเน้นความคิดและความพยายามทั้งหมดของพวกเขาในการสนับสนุนกลุ่มโดยรวมปกป้องกลุ่มจากภัยคุกคามภายนอกและในการรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของกลุ่มถ้าพวกเขาทำอย่างนั้นข้าจะปล่อยพวกเขาไปถ้าไม่อย่างนั้นข้าจะทำลายวิชาพลังปราณของพวกเขาทันที แค่นั้นแหละหยางซิงจือและหัวหน้าผู้อาวุโสคนอื่นๆได้แลกเปลี่ยนสายตากันจากนั้นจึงเริ่มส่งการสนทนาระหว่างกัน เวลาผ่านไปเล็กน้อยแล้วหยางซิงจือก็พูดว่าถ้าเจ้าไม่มีปีศาจในตัวเจ้าจริงๆหยางฉีนั่นหมายความว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะที่สมบูรณ์ซึ่งจะปรากฏเพียงครั้งเดียวทุกพันปีในทวีป มรกต อย่างไรก็ตามในอดีตความถนัดของเจ้าถือว่าอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น ดังนั้นพวกเราหัวหน้าผู้เฒ่าคงจะละเลยที่จะไม่ถามคำถามบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ เจ้าช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นโน้มน้าวใจให้เราสนับสนุนเจ้าและเราจะยังตกลงที่จะให้เจ้าเป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไป หยางโจกงพยักหน้าถูกต้องหยางฉีเจ้าต้องบอกเราว่าเจ้าโชคดีแค่ไหนถ้ามันเป็นเทคนิคที่สมบูรณ์เจ้าต้องเสนอให้กลุ่มโดยรวมเจ้าเอาแต่พูดว่าเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเราแล้วทำไมเจ้าไม่แสดงมันออกมาด้วยการกระทำล่ะการแบ่งปันกับกลุ่มเป็นสิ่งที่ควรทำ หยางซานปล่อยเสียงหวีดหวิวอย่างเย็นชาหยางหลี่ได้รับการบ่มเพาะพลังปราณระดับราชวงศ์พระอาทิตย์อรุณสีม่วงทักษะขั้นเทพและยาเม็ดพระอาทิตย์อรุณสีม่วงที่สามารถให้อายุยืนยาวหกสิบปีทำไมเขาถึงไม่มอบสิ่งเหล่านั้นให้ตระกูลอืมอะไรก็ได้ฉีเอ๋อเจ้าเป็นคนตัดสินใจ ก็ได้เพราะความโชคดีที่ข้าพบนั้นไม่ธรรมดาอย่างน้อยที่สุดมันเกี่ยวข้องกับความลับลึกลับที่อาจนำไปสู่การทำลายล้างตระกูลของเราหากมีคนพูดออกไป ดังนั้นตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะ นี่เจ้าบอกว่าจะไม่บอกเราเหรอ ยายเฒ่าหยางกล่าวอย่างไม่พอใจ นั่นเป็นการพิสูจน์ว่าเจ้ามีปีศาจอยู่ในตัวเจ้าแม่ของเจ้าเป็นอสูรที่แปลกประหลาดและ หุบปาก หยางซานตะโกน เมื่อครู่เจ้าพูดว่าอะไรนะ หยางฉีคำรามเมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่ยายเฒ่าหยางเพิ่งพูดและปฏิกิริยาของพ่อของเขาเรื่องราวปริศนามากมายก็ผนวกรวมกันในใจของเขา เขาสงสัยเกี่ยวกับแม่ของเขามานานแล้วแต่หยางซานก็ปากแข็งอยู่เสมอแต่ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจสถานการณ์บางอย่างแล้ว หากข้อมูลเกี่ยวกับแม่ของเขาเกี่ยวข้องหยางฉีไม่สนใจกฎของตระกูลเลยด้วยความโกรธเขาส่งพลังปราณที่แท้จริงออกมาในรูปของมือที่มีกรงเล็บขนาดมหึมาเหมือนกับของนกอินทรีหรือเสือ หมายความว่าไงบอกมาเขาพูดเสียงดัง อวดดีแค่ไหนหยางซิงจือตะโกนจากนั้นเขาและหัวหน้าผู้อาวุโสคนอื่นๆก็โจมตีพร้อมกัน การบ่มเพาะพลังปราณของพวกเขารวมตัวกันราวกับแม่น้ำอาวุธร้ายแรงและสิ่งมีชีวิตที่เจาะลงไปที่หยางฉี ทำลายหยางฉีตะโกนดังมากจนแม้แต่เมฆด้านบนก็ยังถูกคลื่นเสียงรบกวนจากนั้นเขาก็โบกมือไปในอากาศอย่างรวดเร็วทำให้ภาพฝ่ามือจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกไปสู่แม่น้ำแห่งการบ่มเพาะพลังปราณ บูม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  หัวหน้าผู้อาวุโสทั้งหมดถูกผลักถอยหลังใบหน้าของพวกเขามีเลือดไหลออกมาแม้แต่หยางซิงจือก็เดินโซเซถอยหลังไปมากกว่า ยี่สิบเก้า จนกระทั่งเขาถลายไปหยุดนิ่งที่ต้นไม้ณเวลานี้เขาได้สูญเสียใบหน้าไปหมดแล้ว ในขณะเดียวกันหยางฉีได้ก้าวไปข้างหน้าและทำท่าทางจับทำให้ยายเฒ่าหยางถูกคว้าขึ้นอย่างง่ายดายราวกับลูกเจี๊ยบด้วยนกอินทรีคายมันออกมาใครคือแม่ของข้าหรือข้าควรจะทำให้เจ้าพิการเจ้าคิดว่าสภาผู้อาวุโสเล็กๆของเจ้าเหมาะกับข้าไหมหรืออยากรู้ไหมว่าทำไมสภาหัวหน้าผู้อาวุโสของตระกูลเฉินไม่ปรากฏตัวขึ้น ฮือหือนั่นก็เพราะว่าข้าฆ่าพวกเขาทั้งหมด หยางฉีต้องการล้างกลุ่มของฝ่ายต่อต้านทั้งหมดและสร้างความแข็งแกร่งของเขาเหนือเงาแห่งความสงสัยใดๆเขาจบลงด้วยความคลุมเครือ อะไรนะ สมาชิกรุ่นน้องหลายคนคุกเข่าลงคนอื่นๆรู้สึกหวาดกลัวจนไม่สามารถตอบโต้ได้หยางฉีเอาชนะปรมาจารย์กว่า ยี่สิบ คนจากสภาหัวหน้าผู้อาวุโสเพียงลำพังหรือไม่ หยางซูหยางซื่อและหยางเจิ้นไม่ได้ตะโกนหรือตะโกนพวกเขาถูกตีเป็นใบ้จากความกลัว สำหรับยายเฒ่าหยางการแสดงออกของเธอนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเดิมทีเธอสันนิษฐานว่าหากสภาผู้อาวุโสทั้งหมดโจมตีพร้อมกันพวกเขาสามารถเอาชนะเขาได้แต่กลับกลายเป็นว่าเธอไม่เชื่ออย่างยิ่งว่าพลังระดับนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย คำพูดของหยางฉีนั้นน่าประหลาดใจเกินไปถ้าเขานำสภาหัวหน้าผู้อาวุโสของตระกูลเฉินออกไปนั่นหมายความว่าเขาได้ฆ่าปีศาจเฉินเทียนเซียงร้อยแขนด้วย นั่นหมายความว่าฐานการเพาะปลูกของเขาอยู่ที่ระดับช่วงชิงชีวิตในตำนานแล้ว พูดหยางฉีพูดโดยไม่ให้เวลาเธอจัดการกับความตกใจอีกต่อไป แม่ของเจ้าเป็นปีศาจยายเฒ่าหยางอุทานเจ้าเกิดมาพร้อมกับเลือดของภูตในตัวเจ้าหยางซานสะดุดเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจภูเขาลอยฟ้านั่นคือสิ่งที่เขาพบภูตตัวนั้นและได้ย่าเหินนภานั้นถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นเขาไม่มีทางเป็นเจ้าแห่งพลังปราณได้เร็วขนาดนี้ แม่ของข้าเป็นภูตเหรอหยางฉีตะโกนเจ้ารู้สึกอยากฆ่าตัวตายหรือเปล่ายายเม่าหยางอย่าคิดสักนิดว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้า พอได้แล้วฉีเอ๋อหยางซานกล่าวน้ำเสียงของเขาค่อนข้างขมขื่นปล่อยเธอไปเธอกำลังพูดความจริงข้าหวังว่าจะบอกทุกอย่างแก่เจ้าจนกว่าฐานการเพาะปลูกของเจ้าจะสูงขึ้น แต่เราผ่านจุดนั้นไปแล้วข้าอาจจะเพียงแค่วางสิ่งต่างๆเปล่าๆแม่ของเจ้าเป็นคนสำคัญมากเธอเป็นเจ้าหญิงของเผ่าปีศาจจากภูเขาลอยฟ้า อะไรนะหยางฉีมือสั่นขณะปล่อยยายเฒ่าหยางปล่อยให้เธอล้มลงกับพื้นภูเขาลอยฟ้าคืออะไร มันไม่ได้อยู่ในทวีปมรกตมันเป็นส่วนหนึ่งของอีกโลกหนึ่งหยางซานส่ายหัวเมื่อการฝึกฝนของเจ้าถึงระดับที่สูงขึ้นเจ้าจะเข้าใจ อีกโลกหนึ่งหยางฉีตกใจแต่เมื่อพิจารณาว่าเขาได้จดจ่ออยู่กับการฝึกฝนความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารทลายขุมนรกลึกเพียงใดเขาก็รู้ความลับบางอย่างที่คนอื่นไม่ได้รู้ เขารู้ว่าทวีปมรกตนั้นเปรียบเสมือนหยดน้ำในมหาสมุทรเมื่อเทียบกับสถานที่อื่นๆที่มีอยู่มากมาย การดำรงอยู่ของการบ่มเพาะพลังปราณระดับพระเจ้าของเขาเองชี้ให้เห็นถึงความจริงที่ว่ามีโลกของเทพเจ้าและโลกของนรกด้วยและถ้าทวีปมรกตนั้นเล็กและไม่มีในสำคัญนครหยานก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก หยางซานพยักหน้าชีเอ๋อเมื่อฐานการเพาะปลูกของเจ้าสูงพอ เจ้าสามารถไปที่ภูเขาลอยฟ้าได้ด้วยตัวเองและเมื่อพิจารณาว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์ด้านพลังปราณอยู่แล้วข้าก็ว่าวันนั้นไม่ไกลเกินไป ภูเขาลอยฟ้าใช่ไหมหยางฉีทำให้แน่ใจว่าจะประทับชื่อลึกลงไปในใจของเขา เวลาผ่านไปนานแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมา จากนั้นหยางฉีกล่าวว่าเพียงพอแล้วหยางซูหยางซื่อหยางเจิ้นและหัวหน้าผู้อาวุโสทุกท่านรวมทั้งเจ้าหยางหวังจือข้าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งที่จะประกาศความจงรักภักดีต่อพ่อของข้าถ้าเจ้าปฏิเสธเจ้าจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ข้ายินดีที่จะสาบานว่าจะจงรักภักดีหยางเจิ้นกล่าวอย่างขมขื่นตอนนี้เขามั่นใจว่าเขาไม่คู่ควรกับหยางฉีและถ้าหยางฉีต้องการเขาก็สามารถกำจัดทุกคนในตระกูลได้ ดีมากแล้วเจ้ามีอิสระที่จะไปหยางฉีโบกมือให้หยางเจิ้นในขณะที่เขาตกลงไปที่พื้นใบหน้าไร้อารมณ์โดยสิ้นเชิงเขาพูดตอนนี้คุกเข่าลงและก้มหัวให้พ่อของข้า จากนี้ไปเจ้าต้องปฏิบัติต่อเขาอย่างที่ขุนนางในสมัยก่อนจะปฏิบัติกับจักรพรรดิ มารยาทของจักรวรรดิแตกต่างจากมารยาทของตระกูลในราชวงศ์จักรพรรดิแม้แต่ญาติสนิทยังต้องก้มหัวให้องค์จักรพรรดิ หยางซานขมวดคิ้วอยู่ครู่หนึ่งแต่แล้วก็ยอมรับความคิดท้ายที่สุดอำนาจรวมศูนย์จะให้ผลประโยชน์ที่ดีแก่ตระกูลโดยรวม อะไรกันแล้วพวกเจ้าจะไม่ตามไปด้วยงั้นเหรอหยางซื่อหยางซูแล้วเจ้าละหยางหวังจือเจ้าอาจเป็นหัวหน้าผู้อาวุโสแต่เจ้ายังต้องเคารพกลุ่มจากนี้ไปตำแหน่งของหัวหน้าตระกูลจะเหนือกว่าเจ้า พ่อของข้าเปรียบเสมือนจักรพรรดิที่มีอำนาจเหนือชีวิตและความตายแม้กระทั่งสภาหัวหน้าผู้อาวุโสหากไม่มีกฎเกณฑ์ก็ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นได้ กฎของราชวงศ์จักรพรรดิมีความเหมาะสมอย่างยิ่งกับตระกูลของเรา หากเราไม่สามัคคีหากเรายอมให้มีการต่อสู้แย่งชิงอำนาจภายในเราจะประสบความสำเร็จในสิ่งใดได้อย่างไรเมืองทุกแห่งกำลังดิ้นรนเพื่อก่อตั้งอาณาจักรและไม่ช้าก็เร็วตระกูลหยางของเราก็อาจทำเช่นเดียวกัน ตอนที่ สี่สิบหก ข้าสร้างกฎ อะไรนะเจ้าต้องการให้เราคำนับหยางซานในตอนนี้หรือไม่ปฏิบัติต่อเขาด้วยมารยาทของจักรพรรดิเราไม่เคยมีกฎเกณฑ์แบบนั้นมาก่อน หัวหน้าผู้อาวุโสต่างตกตะลึงกับความต้องการของหยางฉี อย่างไรก็ตามพวกเขาอยู่ในอันดับที่สูงกว่าหยางซานตามระดับอาวุโสของตระกูลพวกเขาเป็นเหมือนผู้เฒ่าหรือสูงกว่าบุคคลลึกลับที่ใช้เวลาของพวกเขาในการเพาะปลูกหากพวกเขาต้องปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมของจักรพรรดินั่นจะทำให้พวกเขาเป็นเหมือนขุนนางที่ต้องแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อหยางซาน ไม่เพียงแต่พวกเขาจะต้องโค่นล้มเขาเท่านั้นแต่เขายังยึดชีวิตของพวกเขาไว้ในมือของเขาด้วยพวกเขาจะยอมรับข้อตกลงแบบนั้นได้อย่างไร ตั้งแต่นี้ไปข้าจะสร้างกฎหยางชีกล่าวอย่างเย็นชาหากปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามข้าจะทำให้การบ่มเพาะของเจ้าพิการนอกจากนี้การจัดใหม่นี้จะดีสำหรับกลุ่มเมื่อก่อนเราไม่มั่นคงเหมือนผืนทรายทุกคนต่างวางแผนและมีแผนที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องแต่ในที่สุดก็จะทำให้ตระกูลแตกสลาย หยางชีรู้ว่าเขาไม่สามารถถอยหลังได้เมื่อต้องรับมือกับกลุ่มคนแก่กลุ่มนี้ ถ้าเขาทำสิ่งต่างๆจะไม่จบลงด้วยดี อย่างไรก็ตามการฆ่าพวกเขาเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ทางเลือกในทางกลับกันเขาต้องแน่ใจว่าพวกเขาจะไม่กระจายข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นการคุกคามของหยางซูอาจกลายเป็นความจริงและนิกายหลักบางนิกายสามารถแทรกแซงได้และหยางฉีคงจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการที่จะออกมาอยู่ข้างบนถ้าคนแบบนั้นตามเขามานอกจากนี้ยังมีเรื่องที่เขาฆ่าสาวกเหล่านั้นจากสำนักแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง นอกจากนี้เขาไม่ต้องการให้พ่อของเขาถูกลากเข้าสู่สถานการณ์ และนั่นไม่ต้องพูดถึงบ้านแห่งเงามืด ถ้าเขาไม่ให้คนกลุ่มนี้ยอมจำนนพวกมันก็จะกลายเป็นเหมือนปลวกที่กัดกินรากฐานของตระกูลนำไปสู่หายนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นหยางฉีจึงดึงพลังทั้งหมดที่เขาสามารถรวบรวมได้เพื่อจัดการกับสถานการณ์สำหรับหยางซานเขามองว่าลูกชายของเขาเปิดเผยว่าเขาเหนือกว่าทุกคนในกลุ่มได้อย่างไรและพยักหน้าอย่างพึงพอใจ เจ้าเห็นนี่ไหมกรีศูนย์ลูกชายของเจ้ามีพลังมากเขาโตขึ้นบางทีเขาอาจยังไม่ถึงจุดที่คู่ควรในหมู่พวกเจ้าเผ่าปีศาจแต่ศักยภาพของเขาไม่มีขอบเขตเขาอายุยังไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำและสามารถเอาชนะปรมาจารย์แห่งพลังปราณคนใดก็ได้สักวันหนึ่งเขาจะต้องไปหาเจ้าอย่างแน่นอน หยางฉีหยางซื่อตะโกนอย่างโกรธจัดเห็นได้ชัดว่าเจ้ากลายเป็นปีศาจที่ชั่วร้ายจากการวางไข่ที่ชั่วร้ายของสัตว์ประหลาดหากเจ้ามีสิ่งที่ต้องการก็ฆ่าทุกคนในตระกูลพวกเราไม่มีใครทำตามคำสั่งของเจ้าเจ้าเพียงแค่รอในที่สุดเราจะหาคนมาฆ่าเจ้าไอ้ปีศาจ ถ้าเจ้าต้องการแบบนั้นก็ไม่เป็นไรหยางฉีสามารถบอกได้ว่าความเกลียดชังของหยางฉีนั้นรุนแรงเกินไปและไม่เพียงแต่เขาจะไม่ยอมแพ้แต่จะสร้างปัญหาในภายหลังอย่างแน่นอนการระเบิดของพลังปราณที่แท้จริงก็ปะทุขึ้นจากหยางฉี แตกแตก หยางซื่อคร่ำครวญเมื่อเส้นลมปราณของเขาระเบิดและทะเลแห่งพลังปราณของเขาก็เปิดออกพลังปราณอันเยือกแข็งทั้งหมดที่เขามีในตัวเขาปะทุเข้าสู่ร่างกายของเขาในทันทีแช่แข็งเขาในชั่วพริบตา ในทันใดนั้นสมาชิกคนอื่นๆของตระกูลหยางก็เริ่มกระซิบกันเอง หยางซื่อตายแล้วเขาฆ่าเขา หยางฉีทำให้เกิดพลังที่แท้จริงที่ทำให้เขากลายเป็นน้ำแข็ง โหดร้ายแค่ไหนดูเหมือนว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรเกี่ยวกับหยางฉีได้แล้วในตอนนี้ พวกเราทำอะไรถ้าเราโต้กลับเขาจะฆ่าเราทั้งหมดฐานการบ่มเพาะของเขามีพลังมากจนแม้แต่หัวหน้าผู้อาวุโสก็ไม่สามารถจัดการกับเขาได้ ทันใดนั้นหนึ่งในสมาชิกของรุ่นน้องก้าวไปข้างหน้าคุกเข่าลงและก้มหน้าหาหยางซาน ท่านหัวหน้าตระกูลข้ายินดีจะปฏิบัติตามกฎของตระกูลใหม่ ชายหนุ่มคนนี้เป็นหนึ่งในเด็กหนุ่มชั้นยอดในกลุ่มเขาอายุ ยี่สิบ ปีมีวิชาพลังปราณขั้นที่ห้าและชื่อหยางหยาง ดีดีมากหยางฉีกล่าวพร้อมพยักหน้าเห็นด้วยขอบคุณสำหรับความตั้งใจที่ดีของเจ้าหยางหยางเห็นได้ชัดว่าเจ้ามีผลประโยชน์ของกลุ่มที่หัวใจดังนั้นเจ้าอยู่ในระดับที่ห้ากำลังจะไปสู่ระดับอาวุธพลังปราณยอดเยี่ยมเพื่อเป็นการตอบแทนข้าจะช่วยให้เจ้าพัฒนาทักษะการบ่มเพาะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยวิธีนี้เราสามารถทำงานร่วมกันเพื่อความรุ่งโรจน์ของตระกูลได้ หยางฉีวางฝ่ามือลงบนศีรษะของหยางหยางซึ่งตอบกลับอย่างสันเทาทันใดนั้นเขาก็รู้สึกราวกับว่าเขากำลังถูกไฟเผาที่ชำระสิ่งสกปรกในร่างกายของเขาราวกับว่าเนื้อเลือดและเส้นลมปราณของเขาถูกเสริมด้วยเหล็กเสริมทำให้แข็งแกร่งอย่างน่ากลัว ในเวลาเดียวกันหยางฉีได้ส่งพลังปราณที่แท้จริงบางส่วนของเขาไปยังทะเลแห่งพลังปราณของหยางหยางเสริมความแข็งแกร่งให้กับมันในช่วงเวลาสั้นๆนั้นหยางหยางได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันกับที่เขาจะได้รับจากการทำงานหนักในการเพาะปลูกของเขาเป็นเวลา ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปี ทันทีที่ฝ่ามือของหยางฉีออกจากหัวหยางหยางก็กระโดดลุกขึ้นและโบกมือทำให้กระแสของพลังปราณดาบพุ่งออกมาแกะสลักรอยแยกลึกลงไปในพื้นดิน หยางหยางหัวเราะออกมาอย่างร่าเริงข้ามาถึงขั้นที่หกแล้วข้าสามารถสร้างพลังปราณเป็นอาวุธได้ปีแห่งการทำงานหนักของข้าจบลงภายในครู่เดียว ในการตอบสนองต่อการพัฒนานี้ทุกคนมองไปที่หยางฉีด้วยความประหลาดใจอย่างสมบูรณ์ โดยทั่วไปแล้วการใช้พลังปราณที่สำคัญของตัวเองเพื่อช่วยฝึกฝนผู้อื่นต่อไปนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่งและอาจถึงตายได้และหยางฉีก็ทำแบบนั้นในแบบสบายๆดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ใช้ความพยายามเลยเขาทำได้อย่างง่ายดายเหมือนถุยน้ำลายลงบนพื้น ข้ายินดีทำตามกฎของตระกูลใหม่ ข้าก็ด้วย ชนชั้นสูงรุ่นเยาว์คนอื่นๆทีละคนรีบออกไปหาหยางซานปฏิบัติต่อเขาแบบเดียวกับที่จักรพรรดิจะได้รับการปฏิบัติ นี่คือพลังที่แท้จริง พวกเขาโกรธและไม่เต็มใจแต่การคุกคามของหยางฉีและโอกาสในการปรับปรุงฐานการเพาะปลูกของพวกเขาทำให้มั่นใจได้ว่าในท้ายที่สุดพวกเขาตกลงที่จะเปลี่ยนกฎ ความสนใจส่วนตัวมักจะสำคัญกว่าสิ่งอื่นทั้งหมดการบ่มเพาะพลังปราณและฐานการบ่มเพาะนั้นคงอยู่ชั่วชีวิตและเป็นที่มาของเกียรติยศและตำแหน่งที่เป็นไปได้ทั้งหมดสำหรับสิ่งเหล่านั้นทุกคนสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้หลายคนยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความมั่งคั่งและนั่นเป็นกรณีของการบ่มเพาะพลังปราณและฐานการบ่มเพาะมากกว่า ดีมากหยางฉีกล่าวและเติมพลังที่แท้จริงให้กับคนหนุ่มสาวที่เพิ่งก้าวไปข้างหน้า พวกเขาทั้งหมดต่างทะลุทะลวงจากระดับที่สี่และเข้าสู่ระดับที่ห้าทันทีการไปถึงระดับการระเบิดของพลังปราณหมายความว่าพวกเขาสามารถปลดปล่อยพลังปราณที่แท้จริงออกนอกร่างกายเพื่อใช้ในการต่อสู้ ทุกคนในที่นี้สั่นสะท้านไปหมด ต่อมาสมาชิกระดับสูงของตระกูลก้าวไปข้างหน้าคุกเข่าและก้มหน้า หยางฉีไม่ได้อวยพรพวกเขาด้วยพลังปราณแท้ของเขานั่นคือสิ่งที่เขาสงวนไว้สำหรับชนชั้นสูงอายุน้อยผู้เฒ่าที่เจ้าเล่ห์และทรงพลังไม่คุ้มที่จะเสียพลังปราณแท้ไปและการใช้วิธีการแบบประชาชนนิยมมักเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับคนกลุ่มใหญ่ จนถึงตอนนี้หัวหน้าผู้อาวุโสยังไม่ได้ดำเนินการใดๆแต่ตอนนี้พวกเขาแลกเปลี่ยนสายตาที่น่าอึดอัดใจ การแสดงออกบนใบหน้าของหยางซิงจือและยายเฒ่าหยางนั้นไม่น่าดูอย่างยิ่งสำหรับพวกเขาการที่ยอมจำนนต่อหยางซานเป็นชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ในท้ายที่สุดหยางซานไม่ต้องการผลักดันสิ่งต่างๆมากเกินไปดีมากสภาหัวหน้าผู้อาวุโสไม่จำเป็นต้องโค่นล้มพวกเจ้าสามารถใช้คำทักทายธรรมดาต่อไปได้ คำพูดของเขาคลายความตึงเครียดลงเล็กน้อยหยางโจกงพยักหน้าแล้วทำความเคารพข้ายินดีที่จะปฏิบัติตามกฎของตระกูลใหม่ เขาอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ศพที่เยือกแข็งของหยางซื่อซึ่งการบ่มเพาะพลังปราณอยู่ในระดับเดียวกับของเขาเองถึงกระนั้นหยางฉีก็ฆ่าเขาได้อย่างง่ายดายเหมือนกับการฆ่าไก่ทิ้งให้หยางโจกงรู้สึกว่าเขาเพิ่งจะรอดพ้นจากชะตากรรมที่คล้ายคลึงกัน หลังจากเขาหัวหน้าผู้อาวุโสจำนวนมากขึ้นแสดงความเต็มใจที่จะปฏิบัติตามกฎใหม่ หยางฉีมองดูพอใจมากกับการที่เขาบังคับให้ทุกคนยอมจำนนด้วยความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวไม่มีอะไรเทียบได้กับความแข็งแกร่งไม่ใช่ความมั่งคั่งไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่อิทธิพลมีเพียงความแข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถอยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุดมีเพียงหยางซิงจือและยายเฒ่าหยางที่ยังไม่ได้ยอมได้เนื่องจากพวกเขาเป็นเจ้าแห่งพลังปราณพวกเขาจึงไม่สามารถแสดงความเคารพต่อหยางซานในฐานะผู้บังคับบัญชาได้ จนถึงตอนนี้พวกเขาเป็นผู้นำที่แท้จริงของกลุ่มพวกเขาจะยอมจำนนต่อผู้นำคนใหม่ได้อย่างไรคนที่อยู่สูงสุดในองค์กรใดๆจะสามารถตกลงที่จะทำงานให้กับคนอื่นได้อย่างไร อะไรนะหยางฉีพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาราวกับน้ำแข็งหยางซิงจือยายเฒ่าหยางอย่าบอกข้าว่าเจ้าไม่เต็มใจที่จะยอมรับกฎที่สามารถเพิ่มศักดิ์ศรีของตระกูลเจ้าไม่เต็มใจเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกคนเหรอ ก่อนหน้านี้เขาได้กล่าวถึงหยางซิงจือในฐานะผู้เฒ่าแต่ตอนนี้เขาไม่ได้แสดงความสุภาพใดๆแก่เขาถึงตอนนี้เขารู้ว่าความสุภาพจะไม่ช่วยอะไรความแข็งแกร่งเป็นวิธีเดียวที่เขาสามารถบังคับให้คนเหล่านี้ยอมจำนน และเขาก็เต็มใจที่จะฆ่าด้วยถ้าจำเป็นเพื่อปกป้องอำนาจของบิดาของเขา เจ้าหยางซิงจือเกือบจะมีอาการกระตุกของพลังปราณในการตอบสนองต่อคำพูดของหยางฉีและไม่มีอะไรที่เขาสามารถพูดได้ด้วยการโต้กลับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงเจตนาฆ่าอันเยือกเย็นในสายตาของหยางฉี เด็กคนนี้น่ากลัวเขาอยู่ในระดับที่แปดเท่านั้นแต่เขาสามารถครองปรมาจารย์แห่งพลังปราณได้แล้วถ้าเขาเข้าสู่ระดับที่เก้านั่นหมายความว่าเขาจะสามารถเอาชนะผู้ช่วงชิงชีวิตผู้อยู่ยงคงกระพันหรือไม่ในที่สุดหยางซิงจือก็มองออกไปจากหยางฉีและทักทายหยางซาน ข้าหยางซิงจือทักทายท่านหัวหน้าตระกูล นี่เป็นครั้งแรกที่เขายอมจำนนต่อบุคคลอื่นในลักษณะดังกล่าว แล้วเจ้าละยายเฒ่าหยางหยางฉีพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นแน่นอนทุกคนตระหนักดีว่าเนื่องจากเธอเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ถ้าหยางฉีต้องการเขาสามารถฆ่าเธอได้โดยไม่ต้องรับโทษ ฤทธานุภาพและสง่าราศีอันแท้จริงได้สถาปนาขึ้นในลักษณะนี้ ข้าจะเคารพกฎของตระกูลยายเฒ่าหยางกล่าวจากนั้นจึงทำความเคารพความจริงก็คือเธอกลัวหยางฉีอย่างยิ่งเมื่อเขาคว้าช่วงเวลาที่ผ่านมาของเธอเธอไม่มีอำนาจที่จะต่อสู้กลับหรือหนี ก็ดีหยางฉีกล่าวจากนั้นเขาก็ปรบมือพร้อมกันและยิ้มขจัดอารมณ์ที่อึมครึมออกไปเห็นไหมมันไม่ยากอย่างนั้นหรือความไม่ชอบธรรมในตระกูลถูกลบออกไปและเราได้พลิกโฉมหน้าใหม่ในวันนี้ตระกูลหยางได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่เราได้รวมศูนย์อำนาจของเราและสร้างระดับอำนาจใหม่สำหรับหัวหน้าตระกูล อย่างไรก็ตามหยางซิงจือและยายเฒ่าหยางอย่าปิดบังความคิดที่ไม่ดีอีกไม่นานข้าจะเป็นเจ้าแห่งพลังปราณแล้วเจ้าจะรู้ว่าพลังที่แท้จริงคืออะไรอย่างไรก็ตามเจ้าทั้งสองยังคงมีความหวังที่จะไปถึงระดับช่วงชิงชีวิต คำพูดของเขาดูเหมือนจะปลุกหยางซิงจือและยายเฒ่าหยางให้ตื่นจากความฝัน ใบหน้าของยายเฒ่าหยางอ่อนลงเล็กน้อยไม่มีคำพูดหรือสัญลักษณ์แสดงความเคารพใดที่สำคัญไปกว่าระดับช่วงชิงชีวิตอันน่าอัศจรรย์พวกเขาใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของการมีอายุยืนยาวและมีเวลาเพียง ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีก่อนที่พลังปราณและเลือดของพวกมันจะแห้งและพวกเขาก็ตาย ดังนั้นพวกเขาจะโคจรไปหาหยางซานเป็นหมื่นครั้งและถึงกับเรียกเขาว่าพ่อได้ด้วยซ้ำถ้ามันหมายความว่าพวกเขาสามารถยึดชีวิตจากสวรรค์ได้ความเคารพแทบจะเทียบไม่ได้กับชีวิตและอำนาจ หยางซานไม่พอใจกับวิธีที่หยางฉีจัดการทุกอย่างในฐานะพ่อมีบางสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขมากกว่าการได้เห็นลูกชายประสบความสำเร็จ ท่านพ่อเรามาเริ่มล่ากันเลยดีไหมสิ่งที่เรารอคือคำพูดจากเจ้า ถูกต้องหยางซานกล่าวเขาโบกมืออย่างเคร่งขรึมเริ่มการล่าในฤดูใบไม้ร่วง เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ